Hello Sophia. This is our lovely lady Sophia. ยายโซเฟียกำลังทานอาหารเย็นนะครับ ช่วงนี้น้ำหนักจะขึ้นน้องโซเฟียก็เลยต้องลดอาหารให้น้องนิดหน่อย น้องจะทานช้านะเพราะอายุมากแล้วแต่ก็น่ารักนะครับ สำหรับคนนี้คือน้องซาบีน่า น้องซาบีน่าก็เป็นพุดเดิ้ลนะครับ เพศเมียนะครับ น้องเคยมีลูกแล้วนะครับ หนึ่งครั้ง มีด้วยกัน7ตัวด้วยกันนะครับ น้องไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า น้องตัวผอมนะครับ น้ำหนักน้อย แต่ก็ทานเยอะนะครับ เวลาดื้อก็ ดื้อมากเป็น คู่ไฟท์ของโซเฟียนะครับ ส่วนตัวนี้ชื่อเซบาสเตียนนะครับกำลังกิน ก็วัยหนุ่มนะครับ ต้องอาศัยเขานี่แหละครับ เวลาไฟท์กับงู เวลางูเข้าบ้าน เขาน่ารักนะครับ สีเหมือนพ่อนะครับ พ่อสีขาว ก็เป็นยามเฝ้าบ้านที่ดีนะครับ เห่าทุกอย่างนะครับ กระโดดขึ้นรั้วก็ได้นะครับสำหรับเจ้าตัวเล็กนี้ซีดานนะครับ ก็พอดีหลานนะครับ เขาเลี้ยงไว้แล้วก็เขาไม่สามารถจะเลี้ยงได้เพราะเปิดร้านอาหารก็เลย ยกให้ โซนเหมือนกันนะครับ เจ้าตัวเล็กนี้ ส่วนตัวนี้นะครับชิวาว่าขนยาวนะครับ สเตฟานนะครับ ก็อายุไล่ๆกับโซเฟีย ได้มา ตัวที่2นะครับ ก็ จะอาศัยอยู่ในบ้านเพราะว่า เขาจะโดนรังแกบ่อยนะครับ โดยเฉพาะว่า เจ้าซาเวียนะครับ จะรังแกเขาบ่อยก็เลยให้อยู่ในบ้านนะครับ ไม่ค่อยออกมาสุงสิงกับใครนะครับ ชอบนอนทั้งวันนะครับ เขาก็ จะสนิทกับเซบาสเตียนนะครับ สำหรับ วายร้ายประจำบ้าน โซนมากนะครับ ตามภาษา ของแจ็ครัสเซล ซึ่งเขาไม่ดื้อนะครับ แต่ว่าเขาโซน พลังงานเยอะนะครับ ก็ใครเหงานะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเขาอยู่ในบ้านเนี่ยกระโดดได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ทานเยอะนะครับ พลังงานเยอะ ครับ ก็เป็นน้องหมาที่เลี้ยงไว้นะครับ ครับ เป็นบ้านน้องหมานะครับ ที่ครูปิ๊กบอกนะครับว่า สำหรับน้อง5ตัวที่ไม่ได้นอนบนบ้านนะครับ ก็จะมีบ้านน้องๆอยู่ตรงนี้นะครับ เราเลี้ยงเขาเราก็รักเขานะครับ ก็อยากให้เขาอยู่ในที่ดีๆ นอนหลับสบายๆ ถ้าร้อนก็มีพัดลม ถ้าหนาวก็สบายอยู่นะครับ ก็อบอุ่นอยู่นะครับนี้คุณปิ๊กจะก่อนจะเอาเข้าบ้านนะ ทุกเย็นก็จะแปรงขนเขาก่อนนะครับ บางตัวที่มี น้ำตาขี้ตาเยอะๆก็จะ ล้างตาเขาก่อนนะครับ ทุกเย็นทุกเย็นแปรงขนเขาก่อนนะครับ ได้เล่นกับเขาได้พูดคุยกับเขาเขาก็จะ ไม่เหงานะครับสำหรับตอนเย็นนะครับ แถวนี้ก็เป็นมุมพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวคุณปิ๊กก็จะไปเก็บ ใบชงโคยอดชงโคด้านหลังนะครับ น้องก็จะเฝ้านะครับ เกาะติดสถานการณ์แบบนี้นะครับ เรียงไปเลย อันนี้หลังบ้านนะครับ เรียงไปเลยขาดอยู่ตัวหนึ่งขาดน้องโซเฟีย คุณยายโซเฟีย อันนี้ก็แม่กับลูกนะครับ อันนี้เป็น เซบาสเตียนซาบีนาซีดาน ตัวเล็ก อันนี้เป็นซาเวีย <laughs> ฮัลโหลซาเวีย เซฟาน เซฟาน ไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะครับ ชอบความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ซาบีน่า ซาบีน่านี่มีเสน่ห์นะครับ ซีดานกับซาเวียเนี่ยจะชอบนะครับ จะชอบซาบีน่า ชอบอยู่กับซาบีน่า